ครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตทุเรียนนะครับผม หลังจากเลือกตั้งมาไม่ได้อัปเดตเลยเนาะ <laughs> วันนี้ขอโอกาสอัปเดตหน่อยหนึ่ง ต้นใกล้บ้านนี่แหละครับ ต้นนี้เลย ว่ามันโตขนาดไหนละ วันไปเลือกตั้งก็ฝนตกมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ครับผม เดี๋ยวดู โตเร็วอยู่นะเนี่ยลูกนี้ ดูข้างบน ปีที่แล้วดกมากปีนี้ก็ พอใช้ได้อยู่ ก็ ดกปีเป็นปีนะไม่เป็นไร นะทางโน้นดกมากเลยปีนี้นะ อัปเดตหน่อยอัปเดตหน่อยเดี๋ยวไม่มีคลิปลง นี่ครับ ขึ้นอีเลยครับ ขึ้นอีถ่าย เชือกฟางนี่ผมเพิ่งโยไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ โยงได้แค่ต้นเดียวเอง เดี๋ยวเราก็วางไว้ให้มาช่วยโยง ชัดไหมครับ ชัดอยู่นะ ปีนขึ้นมาถ่ายเลยครับเนี่ย นี่ครับใหญ่ประมาณนี้ น่าจะเลยไข่ห่านนะเนาะ เลยไข่ห่านละ ลงแป๊บนึงอุ๊อุ๊ นี่ครับ ถ่ายตอนเช้าเลยครับเจ็ดโมง วันนี้วันพุธที่ สิบเอ็ดครับวันนี้พุธที่สิบเอ็ด คนอีขายเลยคนอีถ่ายเลย นี่ครับ แค่ข้างล่างใหญ่ เดี๋ยวแวะดูต้นไม้สักหน่อย ไม่ไปไกลหรอกวันนี้อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ ต้นนี้ ต้นแรกว่าจะไม่เอาลูกนะครับเพราะว่ามันจะมันโทรมมาก แต่พอมันออกดอก มันก็ขึ้นลูกให้ก็เลยเอา นี่ครับ ปีนี้รอดหรือเปล่าไม่รู้ต้นมัน ต้นไหนที่ทำท่าจะตาย ลูกจะดกแบบนี้เนี่ย ดกมาก ข้างล่าง อันนี้อัปเดตใกล้บ้านเลย เดี๋ยวไปดูต้นนั้นนะ สามวันก่อนก็เพิ่งพ่นยานั่นไปครับยาหนอนยาหนอนแล้วก็แคลเซียมโบรอน เดี๋ยวดูต้นนี้กัน เอาใกล้บ้านเลย นี่สวยๆที่แต่ไม่เคยโตเหมือนต้นเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้ ลูกโตกว่า ตอนเช้ายัง มองเห็นอยู่นะ ก็ดก พอใช้ได้อยู่ ดกพอใช้ได้อยู่ มาดูต้นนี้ครับผม ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเลย ถ่ายไกลๆ ให้น้ำนะครับผมให้น้ำสามสิบนาที ต่อต้น ต้นนี้ผูกเชือกใหญ่เสร็จแล้วเหลือที่เชือกฟางยังไม่ พามาอัปเดตสักหน่อย อัปเดตใกล้ๆบ้านนี่แหละ ต้นนี้ปีที่แล้วดกมาก ปีนี้ไม่ดกไม่ไม่ว่ากัน นี่ครับต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็ลูกโต โตครับต้นนี้ ลูกข้างบนหนึ่งสองก็ย้ายได้หมด อืมมองไกลๆไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้ถ่ายให้ดูไม่กี่ต้นนะครับแค่สามสี่ต้นพอ พอให้มีคลิปลงเนาะ เดี๋ยวคนเขาจะลืม เดี๋ยวเพื่อนๆจะลืม นี่ครับ ตัวนี้ลูกโต นี่ครับ อันนี้กองเป็นเป็นตับเป็นตับเลย ขึ้นบนต้นเลยนะครับเนี่ย ขึ้นบนต้นมาอัปเดตเลย นี่ ตัวนี้ใครแต่งเพียบเลย ลูกสวยๆนี่ครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกัน มาแล้วเยลลี่มาแล้ว จะกลับบ้านแล้วนะ เร็ว แค่นี้ก่อนนะครับผมอัปเดตแค่นี้แล้ว สวัสดีครับ